เครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสม ตราเจนิฟูดร่วมกับช่องกู๊ดฟิล์มและศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คร่วมย้อนรอยความทรงจำผ่านบทเพลงอันไพเราะ และส่งมอบความสุขด้านเสียงเพลงแด่ทุกท่าน ที่มีดนตรีในหัวใจกับฟรีคอนเสิร์ตเจนิฟูดย้อนเวลาสุนทราภรณ์สัญจรกรุงเก่า ที่ The Hall Convention Center อยุธยาซิตี้พาร์คภายในงานมีศิลปินที่มาร่วมให้ความบันเทิงในครั้งนี้มากมาย อาทิเช่น ดาวใจไพจิตร สุภาชัยผ่องสวัสดิ์ วิภาจันทรกุล และยังมีคลื่นลูกใหม่ของสุนทราภรณ์มาร่วมขับกล่อมบทเพลงย้อนวันวานด้วยบทเพลงแห่งความสุขให้กับชาวอยุธยา บรรยากาศในวันนี้คึกคืนเต็มไปด้วยบรรดาเหล่าแฟนเพลงสุนทราภรณ์ที่เตรียมพร้อมที่จะเพลิดเพลินไปกับบทเพลงอมตะของสุนทราภรณ์บรรเลงโดยวงดนตรีสุนทราภรณ์พร้อมศิลปินรับเชิญในอดีตถึงปัจจุบันมาขับร้องเพลงอันไพเราะในบรรยากาศที่ใกล้ชิดอย่างเป็นกันเอง เพื่อเป็นการส่งความสุขด้านเสียงเพลงแด่ทุกท่าน ที่มีดนตรีในหัวใจ พร้อมกับการให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ ควบคู่กับการให้ข้อมูลด้านเอนไซม์ในการดูแลสุขภาพ มีการจัดบูธเจนิฟูดเพื่อให้ผู้ร่วมงานได้ทดลองดื่ม เครื่องดื่มเจนิฟูดพร้อมกิจกรรมเพื่อสุขภาพภายในงานอีกมากมาย เช่น บริการนวดเพื่อผ่อนคลาย และตรวจสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุฟรี เมื่อสุขภาพดีและก็อิ่มใจด้วยกับการร่วมบริจาคทำบุญ เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลนให้กับทางโรงพยาบาลเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ ทางผลิตภัณฑ์เจนิฟูดมีความยินดีที่จะมอบความสุขและกิจกรรมดีๆ ให้กับแฟนๆ ที่ชื่นชอบในบทเพลงอมตะ และร่วมสืบสานบทเพลงอันล้ำค่าให้คงอยู่ ส่วนครั้งต่อไปจะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ที่ไหนอีก ติดตามกันให้ได้นะครับ